โอเคหวัดดีครับทุกคน อันนี้คือสาระจริงๆ ใช่นะฮะสาระเลวนะฮะใช่ใช่ผมสาระเลวอยู่ทุกคลิปนั่นแหละครับใช่ทุกคนผมทำมืออย่างนี้เพราะว่าผมจะเตรียมให้มันซูมแต่ผมมันซูมไม่ได้นะ ใช่นะฮะทุกคนอ่ะซูมออกก่อน โอเคนั่นสุดยอดไปเลยนะฮะ นี่คือแก้วใช่ไหมฮะแก้วทำมาจากแก้วทำมาจากแก้วทำมาจากทรายนะฮะแก้วทำมาจากทรายแต่อันเนี่ยก็เป็นแก้วเหมือนกันแต่แก้วมึงไม่ได้ทำมาจากแก้วแก้วมึงทำมาจากสังกะสี งั้นมึงจะเรียกว่าแก้วได้ไหม แต่คนก็จะบอกว่ามึงเรียกว่าแก้วสังกะสี ใช่นั่นถูกต้องกูโง่จริงๆนะครับ กู เหมือนมึงทำคลิปปั่นๆนะทั้งๆที่มึงก็รู้คำตอบอยู่แล้ว มึงนี่มันโง่จริงนี่คือแก้วสังกะสีผมขอโทษครับ มีน้อง มันชื่ออะไรวะ มึงชื่ออะไรนะ ชื่อไอ้ทุยไม่ใช่กูขอโทษ มันชื่อแมงเหี้ยอะไรวะ มึงชื่อแมงอะไรกันนะ อ้าวกูลืมชื่อแมงเลย ได้คอนเทนต์นึงแล้วกู แมง ไม่ใช่แมงปอ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ไม่คลิปหน้า มึงชื่อแมงอะไรอ่ะ แมงที่ตอมไฟทุกคนมันชื่อแมงอะไรนะ แมง เนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ยเป็นแมงที่ตอมไฟ เดี๋ยวแล้วอ๋อ อะไรมันติดหน้ากล้องวะเมื่อกี้ มันชื่อแมงอะไรวะ ช่างมันจริงๆคือ กูลืมชื่อแมงนั้นแล้วครับผมสติผมไปแล้วอ่ะใช่นะครับกูสุภาพขึ้นด้วยนะครับสุดยอดไปเลย goodbye ครับทุกคน